ก่อนอื่นก็กราบสวัสดี พี่น้องนะครับ มาเบิ่งการทำงานชีวิตของ คนขับรถล่ะครับบ่มีหยังมื้อนึง เขาให้ไปได้ก็ไป มื้อนี้มาย้าย ตู้เครื่องเจนครับ เอ่อ ก็บ่มีหยังครับ งานเล็กๆน้อยๆ นี่ครับลิกเกอร์ พี เอ มาเบิ่งกันครับว่า เอ่อ การทำงานในแต่ละมื้อเป็นจั่งใดจั่งใด นะครับเนาะ ไปครับ ไปกันเลย อาจจะเสียงดังไปบ้างนะครับนะ อย่าว่ากันเด้อ นี่ครับตู้เครื่องเจนสีขาวเห็นบ่ สีขาวนั่นแหละคนยืนอยู่นั่นแหละเห็นบ่ ฟ้าบเดี๋ยวจะย้ายข้ามฝั่งแล้วครับ อันดับ อันดับแรกนี่ยืดบูมแล้ว ยืดไป ยืดไป การให้สัญญาณเป็นการใช้วิทยุสื่อสารนะครับ เป็นวิทยุสื่อสารนี่เลย วิทยุสื่อสาร ฟังเสียงวิทยุนะครับ ผู้ให้สัญญาณ
ตั้งอุปกรณ์ตั้งอุปกรณ์ ตั้งไว้ตั้งไว้เอ๊ะไป
อาจจะเสียงดังเนี่ยนะครับข้างนอก
ตั้งป้อม เอดีเลอร์ ให้กูบอกมาให้
ครับครับครับได้ครับ
มาป้อมมา มาครับซ้ายมาซ้ายนอนมา ซ้ายนอนมา ซ้ายช่องนี้เลย ซ้ายมาครับซ้ายมา ซ้ายมาครับซ้ายมา ซ้ายมาครับซ้ายมาพ่อพ่อพ่อซ้ายพ่อ พ่อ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  ลงมาครับเรียนลงมา เรียนมาต่ำๆก่อนเดี๋ยวค่อยวางไหม เรียนมาครับเรียนมา เรียนมาครับเรียนมา เรียนมาพ่อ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  เรียนครับเรียนเรียนเรียนเลยครับเรียน
แล้วก็สิมี ตู้เครื่องมือนะครับ อีก สองสามตู้แยกของเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็สิบ่มีหยังหลายงานใกล้สิเสร็จแล้วครับเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านกลับซองแล้ว ใกล้สงกรานต์แล้วพอดี พอดีได้เงินเมื่อสงกรานต์ อันนี้ก็จะเป็นตู้เครื่องมือนะครับ ของทีม ทีมของช่างเพิ่นนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดงาน โอ้แดดคือแห้งดีแถบมื้อนี้ ก็ ฝากติดตามช่องนี้ด้วยครับ ใช้ป้อมออนทัวร์ Channel กะทิมีกิจกรรมหลายๆอย่างแหละครับเฮ็ดเอ่อการทำงานแน่การใช้ชีวิตประจำวันของ ในแต่ละมื้อแน่ การเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแน่ไปจังซั่นนะครับนะ ฝากติดตามนะครับ ช่องใหม่ครับ กำลังเพิ่งเริ่มเฮ็ด ก็ผิดพลาดประการใดก็อย่าว่ากันเถอะเนาะฝากติดตามไปด้วยครับ ไปแล้วแล้ว ยก ไปแล้วครับไปแล้ว การยกแต่ละครั้งต้องให้สัญญาณนะครับ สัญญาณแต่สัญญาณนกหวีดนะครับ เพื่อความปลอดภัย ตอนนี้ก็สิมีคนรอรับอยู่นะครับนี่ มีคนให้สัญญาณ ฟ้าบมาแล้ว ปึ๊บ เรียบร้อย นะครับย้ายกันต่อเลย เอ่อเคสรุ่นนี้เป็น เคสยี่ห้อ TADANO นะครับ ห้าสิบตัน เอ็ม สาม นะครับ ความยาวอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสอง เมตรนะครับ เขาก็ไม่ได้เปิดเบิร์ดครับงานทางยกย่อยใกล้เขาก็เปิดแค่เท่านี้น้อยๆเปิดไปแค่ โอ้ยี่สิบหกเมตรอ่านี่ครับจะมีจอบอกทุกอย่าง น้ำหนักที่ยกได้เท่าใดเท่านั้นเท่านั้นนะครับ เช่นทุกมือนี่เขาพัฒนาไปไกล ปุ๊บ
เบรกขึ้นไปขึ้น
อ่าแล้วนะครับย้าย เออ ฟังทั้งนี้เพื่อนเพื่อนน่าสิเฮ็ดถนนนะครับเพื่อนน่าสิเคลียร์พื้นที่ ส่งงาน ครับ ก็ต้องย้ายข้ามฟังไม่เพื่อนครับ เป็นการให้สัญญาณมือแน่สัญญาณวอแน่นะครับก็ เบิ่งตามลักษณะ คันอยู่ใกล้เขาก็ใช้สัญญาณมือให้เรา นะครับ ควักมือไวๆนี่บ่แม่นให้ลงไปหาเด้อครับเขาให้เอาของลง หย่อนลงช้าๆนะครับ อ่านี่ แล้วย้าย ตู้หนึ่งครับแต่สิมีของอีกพาเลทหนึ่งเล็กๆน้อยๆจิบๆย่อยๆ คนงานเพิ่นก็ยกได้อยู่ล่ะว่าแต่ว่าเพิ่นก็หนักเนาะ คันซั่นเพิ่นสิจ้างรถมาหยังเพิ่นว่า เพิ่นใช้หยังก็ยกให้เพิ่นเบิดล่ะครับ ขาดเพิ่นบ่ได้ โอ้เหลือสองตู้ สองตู้เครื่องมือ โอ้เห็นฟังพุ่นครับ อู้นทางเทิงบนพระบัวเคนก็มีอันนี้เพิ่นกำลังเสียถนนนะครับเพิ่นสิส่งงานส่งหยังบ่ ป๊าบอ่ะ ร้อย
ไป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 
อันนี้เป็นงานงานประจำนะครับคืองานรายเดือน อยู่กับเขาจนกว่าพุ่นล่ะครับเขาสิแล้วงาน เขาสิเบื่อขี้หน้าพุ่นละ อ้าคือว่าพากันจับเชือกไงเนาะ อยู่จนลึงกันแล้วครับจนสนิทกันแล้วครับ อ่าเพิ่นก็สิบอกว่าลงหม้องใดหม้องใด บอกมือไวๆดี อ่าบ่แม่นให้ลงไปหาที่นี่ <laughs> เอาไหมครับบ่ได้ คอยเฮ็ดเหรียญหัวไปครับเฮ็ดแฮงก็บ่ได้เพิ่นว่าให้ คอยเฮ็ดเหรียญไปเพิ่นว่าบ่ต้องฟ้าวดอกว่าซั่นเพิ่นว่า เบิดมื้อแล้ว
ไปไปไป
ได้แล้วครับหมุนเหรียญจังซี่ล่ะ ว้าบ ได้ยินเสียงแต่บ่ครับ ต้องบีบทุกครั้งเลยครับมันเป็นกฎของเพิ่น บีบแน่บ่บีบแน่ท่านก็มีเด้บางเทื่อ ลงลงว่าซั่นเพิ่นว่า ขึ้นไหม เอาขึ้นอ่า เอาไหม ว่า คันทางหน้าเห็นบ่ครับเห็นเห็นนี่ว่าขึ้นมาทางหลังคาบ่ตรงนั้นบ่ คันนั้นเทปูนนะครับ ผมเทปูนมือๆอยู่คันนั้นไอ้โสครับครับไอ้โส ไอ้โสคนรอ เทปูนบึ้มๆอยู่ จมงุยๆอยู่เทปูนเบิดมือว่าซั่นเพิ่นก็ได้ ว้าย อ่า เอายังอีกเนาะ
เรียนเรื่องเหรอ ตัวเองมาตัวเองมา ผมไม่ไหวก็บอกเลยว่าจะออกไปออกไป
เอาเอาไว้หันละให้เพื่อนใหญ่เอาบ่ได้ตี
อันนั้นรถไม่คนเราบอกแล้ว เดียวนี่แหละมารถ แล้วก็พร้อมเก็บของรถ ว่ารถปูนเขาออกแล้วก็พอแล้ว
เพียกะเว้าเล่นเว้าหัวกับเพิ่นแหละครับ อ่าผู้ให้สัญญาณเพิ่น เพิ่นให้เฮ็ดจังไหนก็เฮ็ดนำเพิ่นแหละครับตามนั้นตามเพิ่นบอก อืม แล้วไป เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง
ไปไปไป
คันพุ่นฟ้าฟ้าจอดอยู่พุ่นกะไอ้น้องครับ เพิ่นจักเพิ่นยกอย่างหู้นั่น แต่ทางนี้นั่นไอ้โสเทพปูน ไอ้ป้อมนี่ย้ายของครับบ่มีหยัง ย้ายแล้วก็แล้วจักหน่อยก็เอาไปจอดให้เขาครับบ่มีเวียกแล้วแล้วนี่ก็ไปจอดสแตนบาย นั่นสั่งเก็บบูมแล้วไวๆแล้วครับ หดมือใส่กันครับเก็บบูมโลดว่าซั่นเพิ่นว่า เรียบร้อย นะครับเพิ่นก็มาเก็บของให้ครับเก็บผ้าใบเก็บหยังไว้หน้ารถ นะสั่งเก็บหลอกไว้ๆ <laughs> ก็ ขอฝากนะครับฝากช่องไว้สักช่องนึงนะครับเนาะติดตามชีวิตเดี๋ยวสิอัปเดตเรื่อยๆครับว่า มื้อนี้เฮ็ดหยังมื้อนี้เฮ็ดหยังนะครับตกแลงมาเฮ็ดหยังกินจังซี่นะ นี่เพิ่นก็มาเก็บของใส่หน้ารถให้เรียบร้อย ฮะ ไอ้ยัง เก็บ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 ลอกครับเก็บลอกไว้ เวลาแล่นมันสิบ่ได้ฟาดปึงลังปึงลัง เป็นความเป็นเป็นก็เป็นกฎนโยบายของทางหน้างานนะครับต้องให้เฮ็ดทุกคัน เสร็จงานเวลาวิ่งต้องเก็บ นะครับ เพิ่นก็สิคอยเก็บแผ่นรองขาให้ อยู่กระจกอีกผู้หนึ่ง ฝั่งทางพุ่นอีกผู้หนึ่ง อันนั้นย่างมาก็สิเป็นคนนำรถครับต้องมีธง เขียวแดง เก็บแผ่น ก็เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเก็บรถเขาแล้วขาแล่นเขาแล้ว ครับ ก็ ขอตัวนะครับเมื่อนี้เดี๋ยวสิ มีหยังก็สิทยอยลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ